สวัสดีค่ะเพื่อนๆเก็บบรรยากาศ วิวภูเขาแถวบ้านนะคะ อันนี้ก็จะสวนเงาะ เก็บบรรยากาศด้านหน้า เอาบรรยากาศตอน 10 โมงเช้าของวันที่เท่าไหร่ไม่ทราบ รู้แต่ว่าวันนี้วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์ค่ะ อันนี้ก็คลองแม่น้ำจันทบุรี โอ้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ควายเยอะเลย บรรยากาศควายกินหญ้า
ป่านี้ไม่มีใครมาหาเลย
เราไม่รู้หรอกเขามาไม่มาเราไม่ได้มา
ก็นี่ไง
ป่าเห็ดเสม็ด นี่ป่าเห็ดเสม็ดนะคะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนี่คือป่าเห็ดนะคะเนี่ย
เห็ดอื่นมีไหม
แต่ ปีนี้ไม่ได้มาหาเลยป่านี้
เข้าไปดูยังไม่มี ไม่ค่อย
ป่านี้เรายังไม่ได้มาเลย
ป่านี้ใกล้เมือง
ป่านี้เรายังไม่ได้มาหาเห็ดเลย เองก็พากันหาเห็ดกันจังเลย
ที่อื่นเห็ดเยอะใช่ไหม
เองก็เก็บเห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดแดงเห็ดข้าวหมากเต็มไปหมด
แต่ว่าเห็ดน่าจะมีอยู่บนเขา
ใช่คนเขา จุดที่เราเคยหามันก็มีแหละแต่เราไม่ได้ไปไงเพราะเราทำงาน เอาบรรยากาศฝั่งทางนี้นะคะสวนทุเรียน เอาบรรยากาศสวนทุเรียนให้เพื่อนๆรับชม หันมาทางนี้ต่อ เอาคลิปยาวไปเลยว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยมีคลิปยาวลงด้วย เราก็เอาคลิปยาวไปเลย คลิป stream
ป่าเล็กๆนี่นาไปหา
ทีนี้จะวิ่งไปเติมแก๊สนะคะเพื่อนๆว่าจะออกไปทำไปเอาบานไปลองหน่อยนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นถนนสายจันทนิมิตรนะคะจะเป็นสายจันทนิมิตรใหญ่ เลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะ ออกไปแถวสามแยกเมกโค ถนนสุขุมวิท เก็บบรรยากาศถนนสายจันทนิมิตรนะคะ วิ่งไปเติมแก๊สซะหน่อย แก๊สจะหมด ว้าว โครงสไลด์โค้ง เก็บบรรยากาศนะคะ ถ้าตรงออกไปก็คือออกสามแยกแมคโครนะคะ ตรงไปสามแยกแมคโคร ส่วนเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้แหละเติมแก๊สก่อน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ